สวัสดีค่ะทุกคนมากับแอลคลิปนี้นะคะแอลพาทุกคนมาที่ร้าน Spell Coffee Cafe ค่ะ ร้านนี้นะจุดเริ่มต้นตอนแรกกับมีแต่เครื่องดื่มอย่างเดียว แล้วเสร็จแล้วลูกค้าเขาก็มาถามใช่ปะอยากกินเป็นบรันช์เป็นอะไรก็เลยมีเมนูอาหารเพิ่มเติมขึ้นมาน่ารักเอาใจลูกค้าสุดนะคะ ร้านนี้ค่ะ เมนูที่เป็นเมนูวีแกนนะตอนนี้นะก็จะมีนี้ค่ะข้าวซอยที่เราสั่งมาร้านสีดีมาก ซึ่งวันนี้ทีมงานก็สั่งข้าวซอยด้วยจ้ะปกติน่าจะสั่งเมนูอื่นนะคะเราก็สั่งเป็นชาไทย อันนี้เขาจะมีทั้งนมอัลมอนด์นมโอ๊ตแล้วก็นมซอยป่ะ อ๋อเขาจะมีนมอัลมอนด์นมโอ๊ตแล้วก็พิตาชิโอค่ะ แล้วก็ตัวของเครื่องดื่มนะคะเขาก็จะมีแบบว่าตรงแก้วก็จะมีลายคาราเมลมันนิดหน่อยนะคะจากที่ภาพที่ทุกคนเห็นแล้วนี้เอาดื่มไปแล้ว <laughs> เฮ้ยรสชาติดีเลยเพราะว่าเอาสั่งเป็นแบบไม่หวานเลยนะคะ ทีนี้เอาลองชิมคาราเมลแล้วอะเฮ้ยคาราเมลเขาก็แบบกำลังดีอะทุกคนคือมันเป็นการตกแต่งมา แล้วมันก็ตอนนี้น่าจะละลายลงแล้วแต่ว่ามันคือได้รสชาติของชาชัดเจนแล้วก็คืออร่อยมาก นัวสุดนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ประมาณแปดโมงเช้าทุกวันนะคะ ถึงประมาณสองทุ่มค่ะ ยังไงสามารถโทรสอบถามเช็คทางร้านได้ก่อน ถ้าใครที่ขับรถมาเองนะคะ ก็จะมีที่จอดนะคะ อยู่บริเวณด้านหลังต้องเข้าซอยไปยังไงถ้าเกิดว่าเอารถมาจริงๆนะคะ แนะนำให้สอบถามทางพี่เจ้าของก่อนนะคะ โทรมาถามที่ร้านก่อน เพราะว่าเขาจะได้เคลียร์เรื่องที่จอดรถให้ เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนั่นเองค่ะ ทุกคน แล้วก็ที่เนี่ยเขาแจกอันนี้ด้วย เอาอีกแล้ว หนังสือเต็มบ้าน เอาอีกแล้ว เออเขามีอันนี้ให้เลยอ่ะ คือร้านนี้เป็นมังสวิรัติทั้งร้านเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่กินเจกินวีแกนก็สามารถแจ้งทางร้านได้ ทุกคนกลิ่นหอมมาก มันขึ้นมาเลยอ่ะ เดี๋ยวแอลขอชิมแบบยังไม่ปรุงก่อนนะคะ ยังไม่คลุกด้วย อืม หุยมันมีความเผ็ดๆอยู่แล้วค่ะ คือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่กินเผ็ดแอลแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่อันนี้ จริงๆอันเนี้ยมันก็จะเป็นเครื่องปรุงของข้าวซอยทุกอย่างนะคะ จริงๆพวกน้ำพริกเผาอะมันไม่ได้เผ็ดนะ มันแค่ทำให้เรารู้สึกว่ารู้สึกแซ่บขึ้นอะ ใส่ลงไปมันแดงๆอะมันให้ฟีลลิ่งแบบต้องเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยความเผ็ดแอลรู้สึกโอเคเลยนะ ปกติเวลาแอลกินนะคะแอลจะเป็นคนที่ อย่างที่ทุกคนรู้ไม่ค่อยกินอันนี้อ่ะแต่แอลรู้สึกว่าวันนี้ใส่ได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเอาบีบมะนาว แต่แอลไม่ค่อยใส่อันนี้อ่ะแต่แล้วแต่คนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้แอลจะลองใส่ทุกอย่าง พูดแอลจะลองใส่ทุกอย่างเลยค่ะ กระดาน ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าจะมีครึ่งหนึ่งเป็นของแบบ ทีมงานนะคะ เอาขอปึ๊บ ใส่อย่างละครึ่งจ้า แล้วฉันก็เอาฝั่งที่มันแบบน้อยๆกว่า วามปาม อันนี้เป็นครั้งแรกที่เอากินข้าวซอยแบบใส่ทุกอย่างแบบจริงๆอ่ะ ให้ feel ข้าวซอยเนาะ แล้วก็เราก็เอามะนาวที่ ใหญ่ กว่าของทีมงานจากหนึ่งตึงตรงนี้ ฟืบ ขอคลุกก่อน ไอ้กรอบๆให้มันอยู่แบบนั้นไปก่อนนะคะ <laughs> เผื่อเรากินแบบแก้มๆอ่ะ ดีมาก มันเป็นรสชาติแบบ เปรี้ยวนิดหน่อย ไม่เปรี้ยวมาก กำลังดีเลยอะ แล้วที่นี่มะนาวเปลือกบางนะ เออ แล้วก็น้ำกำลังโอเคเลยค่ะ ซีกหนึ่งโอเคเลยอยู่ สวยงามจ้า อืม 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 ลวกเส้นดีมาก เหนียวนุ่มกำลังดี มีเต้าหู้นะคะ อืม ตอนแรกคิดว่านิ่ม เป็นเหมือน feel แบบเต้าหู้ปลา แต่เป็นวีแกนนะ กลิ่นคล้ายๆเห็ดหอม มันจะมีความแน่นๆ เออ แน่นๆ แล้วก็อันนี้เห็ด อืม เห็ดหอมค่ะ ที่นี่ใส่เต้าหู้เยอะนะ เต้าหู้หลายแบบมาก อันนี้แบบที่สอง อืม คือ ความกะทิอ่ะ มันลงตัว ไม่เลี่ยน กำลังดีมากเลยทุกคน อืม เฮ้ย จึ้งอ่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ มีอันนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ก็เหมือนจะเป็นเต้าหู้เป็นแบบ เป็นแบบฟองๆอ่ะ อืม หืม ตั้งแต่ร้านที่แล้วแล้ว เต้าหู้แต่ละอันรสชาติไม่เหมือนกัน เขาทำยังไงอ่ะ มันเหมือนเขาตุ๋นมาแบบ คือมันลงไปอยู่ในเส้น มันลงไปอยู่ในเต้าหู้เลยอ่ะ น้ำ น้ำของข้าวซอยอะค่ะทุกคน เยี่ยมมาก และที่นี่เขามีนี่ด้วยจ้ะ ลูกชิ้น หืม ดีเลยอ่ะ อุ้ยใครที่ชอบข้าวซอยนะ แอลว่าร้านเนี้ยตอบโจทย์มาก หืม อืม ความนัว ความมัน ความเข้ากันของกะทิเครื่องต่างๆ ที่ลงมาในจานนี้แอลบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ ข้าวซอยวีแกนคือดี พูดเลยเข้มข้นแล้วแบบมันมีความเผ็ดๆแตะปลายๆด้วยอ่ะ เออดีเลยอ่ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะร้านนี้นะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงประมาณ สองทุ่มนะคะ อยู่ที่ตรงข้ามซอยปรีดีพนมยงค์ สี่สิบหก ค่ะ ใครที่มานะคะ อย่าลืมแวะมา แล้วก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ร้านก่อนได้นะคะ เพราะว่าร้านเขาค่อนข้างโฮมมี่นะคะ แล้วก็มี Wi-Fi ด้วยค่ะ จริงๆตอนเดินเข้ามากะจะมานอนเล่นตรงนี้แล้วนะ แต่ว่า กลัวหลับค่ะ <laughs> กลัวหลับก่อน ก็เลยแบบโอเค งั้นเรากินก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็เข้ามาก็เซอร์ไพรส์มาก คือแบบตกแต่งด้วยนี่ อ๋อหิน คือแอลว่ามันเป็นอะไรที่มันก็จะต้องดึงดูดเราเนาะ เหมือนมัน manifest บางอย่างนะคะ แอลฝากไว้ด้วยกับหนึ่งร้านนี้นะคะ Spell Coffee Cafe ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอลจะพาทุกคนไปไหนก็มากับแอล เดี๋ยวรอติดตามวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย